สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และคลิปนี้นะคะ ฝนกำลังอยู่กับต้นไม้ที่มีชื่อว่าอิพิด่างขาวนั่นเองนะคะ Epipremnum ด่างขาวค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฝนจะมาบอกถึงวิธีการขยายพันธุ์ของอิพิด่างขาวนะคะ ให้ได้จำนวนที่เยอะ แล้วก็ออกรากได้เร็วนะคะ เพียงแค่ 2-3 สัปดาห์เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำเขาออกจำหน่ายได้แล้วนะคะ เพราะว่ารากใหม่เขาออกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าฝนมีเทคนิคหรือว่าวิธีการทำแบบไหนนะคะ อย่างกระถางนี้นะคะ ก็รากฟูแล้วก็รากออกมาเยอะมากเลยนะคะ นี่ก็ประมาณชำไว้ประมาณเดือนนึงแล้วนะคะ แล้วก็เป็นการชำแบบไม่ได้อบด้วยนะคะ นี่นะคะก็ คืนนี้ได้ ไหลเขายาวมากเลยนะคะ ตอนแรกฝนว่าจะมาเปลี่ยนหลักให้เขานะคะ แต่ว่าด้วยความที่ฝนดูแล้ว ตรงช่วง โคนต้นของเขานะคะ มันเล็กนะคะ มันดูไม่ค่อยสมบูรณ์ ฝนก็เลยจะมาตัดแล้วก็ ชำใหม่ ล่อรากใหม่ ชำใหม่เลยนะคะ ให้เขาขึ้นต้นใหม่ไปเลย จะได้เป็นต้นใหม่ที่แข็งแรงนะ ฝนจะมาตัดกันเลยนะคะ เวลาตัดนะคะ เราจะตัดกึ่งกลางอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ ต้นนี้นะคะ ฝนจะเอาไว้1กระถางนะ ส่วนตัวนี้เป็นใบเผือก เพราะว่าเขามุดขึ้นมาจากใต้ดินนะคะ เขาไม่เจอแสง เขาก็เลยกลายเป็นเผือกนะคะ เดี๋ยวฝนจะดูว่าใบเนี้ยเขาจะเป็นยังไงต่อ ถ้าแม้ก็คงต้องตัดทิ้ง แล้วก็รอต้นที่จะออกใหม่ตามข้อนะคะ อันนี้ก็ได้1ถางแล้วนะ นี่นะคะ อย่างอันเนี้ยเขาข้อชิดๆกันอย่างนี้นะคะ เราก็ตัด2ไปเลยก็ได้ค่ะ นี่ อย่างข้อเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ ไม่มีใบแบบนี้นะคะเขาก็เกิดนะคะ เราก็ตัดมาเลย อย่างนี้นะคะ ก็ได้อีก1กระถางนะคะ เพราะว่าเขาจะมีตาอยู่ตรงนี้นะ จะมีต้นใหม่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ถึงไม่มีใบนะคะ แต่เป็นข้อแบบนี้เราตัดมาได้เลยนะ แล้วเราก็นำไปชำได้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นการวิธีการขยายเพิ่มจำนวนนะคะ ให้ได้เยอะๆนะคะ นี่ อย่างข้อนี้นะคะ เขาก็จะมี หน่อนะคะ ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมเนี่ย อย่างนี้นะคะ ถ้าเราไปชำแล้วเดี๋ยวข้อนี้นะคะ ก็จะขึ้นมา หน่อนี้นะคะ ต้นอ่อนตรงนี้เขาก็จะขึ้นมานะคะ จากตรงนี้แหละ เราตัดได้ทุกข้อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีการชำยังไงนะคะ ให้เขาออกรากได้เร็วนะคะ โดยที่เราไม่ต้องอบเลย ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับกระถางนะคะ ที่ฝนจะใช้ในการชำนะคะ ก็จะเป็นกระถางขนาด 4 นิ้วนะคะ และวัสดุที่จะใช้ในการชำนะคะ ก็มีแค่มะพร้าวสับ อย่างเดียวเลยนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็วางข้อเขาลงไปเลยนะคะ ถ้าเป็นข้อที่ไม่มีใบแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูที่ตาเขานะคะ ตาใบตาข้อเขานะตรงนี้ ให้ตาเขาชี้ขึ้นนะคะ แล้วเราก็ นำลงไปวางเอาไว้เลยค่ะ เราก็ ไม่ต้องฝังลงไปลึกค่ะ เท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝนนำ ข้อของอิพิด่างขาวนะคะ ใส่ลงไปในกระถางครบแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเทคนิคของฝนนะคะ ที่ฝนใช้ในการชำให้เขาออกรากได้เร็วขึ้นนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็คือ พอเรานำเขาปลูกใส่กระถางแบบนี้เสร็จแล้ว ฝนก็จะนำเขามาวางไว้ในกระถางในถาดนะคะ ที่หล่อน้ำเอาไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ เรียงใส่ลงไปเลย นี่นะคะ ก็เป็นวิธีการชำของฝนนะคะ พอเราเนี่ยนำข้อของเขาเนี่ยใส่ลงไปในกระถางที่มีมะพร้าวสับ ใส่ไว้แล้วเนี่ยนะคะ อย่างนี้เราก็จะนำมา ฝนก็จะนำมาล่อไว้ในถาดที่มีน้ำนะคะ แต่ว่าน้ำเนี่ยจะไม่ได้สูงนะคะ แค่ประมาณสูงประมาณครึ่งเซนเท่านั้นเองนะคะ ให้เขาหล่อน้ำไว้ตรงก้นกระถางแบบนี้ค่ะ ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะ รากเขาก็จะยาวออกมาแล้วนะคะ บางกระถางนะคะ ก็มีรากทะลุออกมาเลยค่ะ ไม่เกินเดือนนะคะ ต้นไม้เราแข็งแรงตั้งต้นได้ เราก็สามารถจำหน่ายได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นเทคนิควิธีการชำนะคะ ที่ทำให้เขาออกรากได้เร็ว ออกรากได้เยอะนะคะ นี่นะคะ ก็จะรากจะออกมาเยอะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ประมาณเกือบเกือบเดือนนะ ที่ฝนชำเอาไว้นะคะ รากก็ทะลุออกมาแบบนี้เลยละค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นเทคนิคที่วันนี้ฝนนำมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่ ชำแล้วรากออกช้านะคะ ลองใช้เทคนิคของฝนดูนะคะ แล้วฝนก็หวังว่าคลิปนี้ของฝนนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยที่รักและชื่นชอบในอิพิด่างขาวนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ